สวัสดีครับ วันนี้ Ford Everest นะครับ ติดชุดขาจับคานขวางนะครับ ของ Thule นะครับ เป็นงานตรงรุ่นนะครับ ไม่ดัดแปลงไม่เจาะตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวขาจับนะครับจะเป็นของ Thule นะครับ จะเป็นตัว เจ็ดหนึ่งศูนย์ สี่ นะครับ ขาตัวนี้นะครับจะจับเข้ากับราวลอยเดิมของตัวรถแบบนี้เลยนะครับ ตัวขาจับเองนะครับ จะมียางรองตรงนี้ให้นะครับ เวลาถอดออกรถก็ไม่เป็นรอยนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยแบบนี้ให้นะครับ ทั้งสี่ฝั่งแบบนี้เลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกเองได้นะครับ ติดตั้งเองได้ไม่ยากนะครับ ส่วนตัวคานขวางนะครับ ตัวนี้จะเป็น WingBar Evo นะครับ ชุดนี้ทั้งชุดนะครับ สามารถใส่อุปกรณ์เสริมได้หลากหลายชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแร็คจักรยานนะครับ ตะแกรงบนหลังคานะครับ หรือว่ากล่องบรรทุกสัมภาระนะครับ โอเคครับ คุณลูกค้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ใต้ description หรือคำอธิบายด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ